สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับน้องละพีของเก่าของสะสมนะคะ ในวันนี้นะคะพี่ๆขามาใน EP 193 นะคะพี่ๆคะ193 นะ วันนี้ก็จะมี 2 ราคานะคะพี่นะจะมีราคาพิเศษนะคะ2รายการนะคะพี่ๆนะเดี๋ยวให้ชมตอนท้ายคลิปเลยนะคะพี่ๆนะเช้าวันนี้นะคะวันที่ 7 มิถุนายนนะคะก็จัดมาให้พี่ๆชมหลากหลายรายการเลยนะคะ500 บาททุกองค์ทุกรายการนะคะมีแค่2รายการสุดท้ายนะคะที่จะเป็นราคาพิเศษนะคะราคา 3,000 บาทนะคะเดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะเราจะไปรับชมกันเลยนะพี่ๆนะช่องทางการติดต่อนะคะเหมือนเดิมสแกน QR Code แอดไลน์นะคะหรือจะโทรมาที่เบอร์ 081 นะคะ6916282 นะคะแล้วแต่พี่ๆสะดวกเลยนะคะว่าจะแอดไลน์หาน้องการ์ตูนหาน้องละพีนะคะหรือจะโทรมาที่เบอร์ 0816916282 ก็ได้นะคะแล้วแต่พี่ๆสะดวกเลยนะ และที่สำคัญเลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้น้องระพีกันด้วยนะคะพี่ๆขาวันนี้พูดผิดพูดถูก <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะคะพี่นะเช้าวันนี้นะคะยังสมองยังไม่ค่อยทำงานนะคะพี่ต้องขออภัยด้วยนะคะ ไปกันที่รายการที่1เลยนะคะพี่นะรายการที่1เป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยนะคะพี่ๆขา ตอนนี้น้องระพีนะคะกำลังไล่ราคา500 บาทให้พี่ๆรับชมกันอยู่นะคะ กำลังไล่ราคา500 บาทให้พี่ๆรับชมกันอยู่นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่2นะคะรายการที่2เป็นพระปิดตานะคะพี่ๆก็จะประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องระพีนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะคะ เดี๋ยวเวลาน้องระพีจัดโปรโมชั่นพี่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะคะไปต่อกันที่รายการที่3นะคะเป็นเหรียญหลวง พ่อเปิ่นนะคะพี่ๆนะเป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นเลี่ยมตลับนะคะองค์นี้เป็นรายการที่3นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่4นะคะพี่ๆรายการที่4เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่4เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้เลยนะคะพี่ๆนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับรายการที่4นะคะ ประมาณนี้เลยนะพี่นะ ไปต่อกันที่รายการที่5นะคะรายการที่5ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ส่งฟรีส่งด่วนทุกองค์ทุกรายการเลยนะคะพี่ๆนะ EP นี้นะคะเป็น EP 193นะคะส่งฟรีส่งด่วนทุกองค์ทุกรายการเลยนะพี่นะ ไปต่อกันที่รายการที่6นะคะ รายการที่6ก็จะเป็นองค์นี้เลยนะคะพี่ๆรายการที่6ก็จะเป็นองค์นี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่7นะคะ รายการที่7นะคะก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ ถูกใจชอบใจรายการไหนนะคะพี่ขารีบทักรีบโทรมาเลยนะ ถูกใจรายการไหนรีบทักรีบโทรกันเข้ามาเลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่8นะคะ รายการที่8เป็นเหรียญนะคะพี่ๆประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่9นะคะรายการที่9เป็นพระสมเด็จองค์นี้นะคะพี่ๆรายการที่9เป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยนะพี่นะ พระบ้านๆสวยๆทุกองค์นะคะพี่ๆสวยๆทุกองค์นะคะแต่ละองค์มีความสวยแตกต่างกันไปนะคะพี่ๆถูกใจชื่นชอบรายการไหนก็รีบทักรีบโทรมานะคะ ไปกันที่รายการที่10นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่10นะคะไม่แน่ใจว่าเขาเรียกกันว่าอะไรนะคะพี่นะ เก่าๆเลยนะคะรายการที่10นะ ไปต่อกันที่รายการที่11เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะพี่ๆนะ เหรียญสวยๆเลยนะพี่ๆรายการที่11นะคะ ถูกใจแล้วนะคะชอบใจแล้วนะคะรีบทักรีบโทรมาเลยนะ นี่นะคะประมาณนี้เลยนะคะรายการที่11นะ ไปต่อกันที่รายการที่12นะคะ รายการที่12เลี่ยมตลับไม้พร้อมใช้งานกันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเลี่ยมตลับไม้พร้อมใช้งานกันแบบนี้เลยนะคะสำหรับรายการที่12นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่13เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่13เป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยนะคะพี่ๆนะเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะคะรายการที่13นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่14เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่14เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้เลยนะคะพี่ๆท่านใดนะคะอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมนะคะแอดไลน์หาน้องละพีได้เลยนะคะแจ้งหมายเลข EP แจ้งหมายเลขรายการกันเข้ามานะคะ ต้องแจ้งหมายเลข EP แจ้งหมายเลขรายการกันทุกครั้งนะคะไปต่อกันที่รายการที่15นะคะพี่ๆรายการที่15นะคะก็จะเป็นเหรียญรายการนี้เลยนะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะรายการที่15 ทักเข้ามาโทรเข้ามาพูดคุยสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 16 นะคะ รายการที่ 16 ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้เลยนะคะพี่ๆขา เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ รายการที่ 16 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้เลยนะคะ รายการที่ 16 ไปต่อกันที่รายการที่ 17 นะคะ รายการที่ 17 ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ 500 บาทนะคะ ตอนนี้น้องระพีกำลังไล่ราคา 500 บาทให้พี่ๆรับชมกันอยู่นะคะ ส่งฟรีส่งด่วนทุกองค์ทุกรายการเลยนะคะ ทักเข้ามาโทรเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 17 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 18 เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆ เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินองค์นี้เลยนะคะ สำหรับรายการที่ 18 นะคะ สำหรับรายการที่ 18 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 19 นะคะ รายการที่ 19 ก็จะเป็นองค์นี้เลยนะคะพี่ๆ น้องระพีจะส่งให้ไปรษณีย์ไทยแบบด่วนกันเลยนะพี่ๆนะ เป็นไปรษณีย์ไทยแบบ EMS กันเลยนะคะ รายการนี้ก็จะเป็นรายการที่ 19 นะคะพี่ๆ เป็นรายการที่ 19 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 20 เป็นพระสมเด็จนะคะพี่นะ เรียมกรอบพลาสติกเปิดหน้ามาแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ 20 นะ EP นี้เป็น EP 193 นะคะ อย่าลืมแจ้งหมายเลข EP แจ้งหมายเลขรายการนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 21 นะคะ เป็นพระซุ้มกอองค์นี้เลยนะคะพี่ๆ รายการที่ 21 นะคะ เป็นพระซุ้มกอองค์นี้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะ ไปต่อกันที่รายการที่ 22 นะคะ รายการที่ 22 ก็จะเป็นพระปิดตานะคะพี่ๆ ก็จะเป็นพระปิดตาองค์นี้เลยนะคะ รายการที่ 22 นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ พระบ้านๆเก่าๆสวยๆทุกองค์ทุกรายการนะคะ พี่ๆถูกใจแล้วนะคะ รีบติดต่อน้องระพีกันได้เลยนะคะ รีบติดต่อน้องระพีกันได้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 23 เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆ รายการที่ 23 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยองค์นี้เลยนะคะ เหรียญสวยๆคมๆเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ 23 นะ เหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 23 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 24 เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยนะคะพี่ๆเตรียมตลับให้พร้อมใช้งานสวยๆเลยนะคะพี่ๆขาองค์นี้นะ500 บาทส่งฟรีส่งด่วนนะคะ500 บาทส่งฟรีส่งด่วนนะคะ มีบริการเก็บปลายทางด้วยนะคะหรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนนะคะก็สามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะไปต่อกันที่รายการที่ 25 นะคะรายการที่ 25 เป็นจอบเล็กนะคะพี่นะเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้เก่าๆเลยนะคะพี่ๆนะรายการที่ 25 นะคะ ประมาณนี้เลยนะ ไปต่อกันที่รายการที่ 26 นะคะรายการที่ 26 ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้เลยนะคะพี่ๆขา สวยๆเก่าๆทุกองค์ทุกรายการเลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 26 นะคะถ้าใครชื่นชอบนะ ประมาณนี้เลยนะ ไปต่อกันที่รายการที่ 27 นะคะรายการที่ 27 ก็จะเป็นองค์นี้เลยนะคะพี่ๆ เป็นตะกรุดนะคะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆนะวัดโคสิตารามนะคะ เรียมตลับสวยๆแบบนี้เลยนะคะรายการที่ 27 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 28 นะคะพี่ๆรายการที่ 28 ก็เป็นตะกรุดนะคะ นี่ให้ดูกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ ให้ดูใกล้ๆกันแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 28 นะคะพี่ๆเป็นรายการที่ 28 นะคะตะกรุดอันนี้นะ ไปต่อกันที่รายการที่ 29 นะคะรายการที่ 29 ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้เลยนะคะพี่ๆสวยๆเลยนะ สวยๆเก่าๆเลยนะคะรายการที่ 29 นะ500 บาทนะคะส่งฟรีส่งด่วนนะคะ จะส่งไปรษณีย์ไทยนะคะพี่ๆขาแบบด่วนกันเลยนะ ไปต่อกันที่รายการที่ 30 นะคะรายการที่ 30 เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่ 30 เป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยนะคะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะ พี่ๆถูกใจแล้วอย่าลืมแจ้งหมายเลข EP อย่าลืมแจ้งหมายเลขรายการนะคะ ประมาณนี้เลยนะ ไปต่อกันที่รายการที่ 31 นะคะองค์นี้เป็นตะกรุดนะคะพี่ๆนี่นะคะเก่าๆแบบนี้เลยนะ พี่ๆท่านใดนะคะอยากชมภาพเพิ่มเติมแอดไลน์เท่านั้นนะคะแอดไลน์เท่านั้นนะคะจะแอดไลน์ด้วย QR code หรือจะแอดไลน์ด้วยเบอร์โทรศัพท์นะคะแล้วแต่พี่ๆสะดวกนะ แต่ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะอยากจะปิดหรืออยากจะชมรูปภาพต้องแอดไลน์นะคะหรือโทรมาที่เบอร์ 0816916282 ก็ได้นะคะแล้วแต่พี่ๆสะดวกเลยนะคะไปต่อกันที่รายการที่ 32 นะคะรายการที่ 32 เป็น นี่นะคะเป็นพระสมเด็จพุทธจารย์โตนะคะพี่ๆนะ วัดระฆังโคสิตารามนะคะ นี่นะคะด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะเขียนไว้แบบนี้นะ ชุดนี้เป็นรายการที่32นะคะพี่ๆให้ดูประมาณนี้นะคะ ให้ดูประมาณนี้นะคะพี่ๆท่านใดอยากชมภาพเพิ่มเติมนะคะต้องแอดไลน์เท่านั้นนะคะ ต้องแอดไลน์เท่านั้นนะคะพี่ๆ นี่นะคะยกกล่องแบบนี้เลยนะคะรายการที่32นะคะ ราคา500บาทส่งให้ฟรีนะคะพี่ๆนะ ส่งให้ฟรีนะคะส่งแบบไปรษณีย์ไทยด้วยนะ ประมาณนี้นะคะถ้าใครชื่นชอบนะรายการที่32ไปต่อกันที่ราคา 3,000 บาทกันเลยนะคะพี่นะราคา500บาทนะคะจะมีแค่32รายการนะคะจบที่พระกล่องพระสมเด็จในกล่องเมื่อกี้นะราคา500บาทนะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ราคา 3,000 บาทนะคะเป็นรายการที่33นะคะพี่นะ เสือองค์นี้นะคะเป็นรายการที่33นะคะพี่ๆนี่นะคะราคา 3,000 บาทนะคะ ส่งฟรีนะคะส่งฟรีไปรษณีย์ไทยแบบด่วนเลยนะคะถ้าพี่ๆถูกใจองค์นี้นะคะเป็นเสือรายการที่33นะเป็นเสือตัวที่1นะคะพี่นะ เป็นรายการที่33นะคะรายละเอียดเพิ่มเติมต้องแอดไลน์เท่านั้นนะคะเพื่อชมรูปภาพเพิ่มเติมนะคะไปต่อกันที่รายการสุดท้ายนะคะรายการที่34นะคะเป็นเสือตัวที่2นะคะพี่ๆนะมีแค่2ตัวนะคะมีแค่2รายการนะเสือนะ องค์นี้ถ้าใครชื่นชอบนะคะเป็นรายการที่34นะคะ เป็นรายการที่34นะคะราคา 3,000 บาทนะคะส่งฟรีส่งด่วนนะคะเช่นกันนะ ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะคะใน EP 193นะคะถูกใจชอบใจแล้วก็รีบทักรีบโทรมาเลยนะคะแจ้งหมายเลข EP แจ้งหมายเลขรายการกันได้เลยนะพี่นะช่องทางการติดต่อก็เหมือนเดิมนะคะพี่ๆนะสแกน QR Code แอดไลน์กันเข้ามานะคะหรือจะโทรมาที่เบอร์ 0816916282 ก็ได้นะคะแล้วแต่พี่ๆสะดวกเลยนะพี่ๆนะก็ฝาก EP 193 ไว้ด้วยนะคะพี่ๆนะ EP วันนี้นะสำหรับวันนี้พี่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้น้องระพีกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ